ตอนนี้ครับบรรยากาศที่กำลังจะมาซ้อนประกัดนะครับ อ่ะถือไว้ครับ
โอ้ต่อค่าส่งนะ
เหมาเลย
ต้องไปส่งไอ้เป็ดไอ้เป็ดขวดอันนั้นได้เย็น ไอ้เป็ดเขาซื้อซื้อเบียร์เอากินขวดหนึ่งโอ้ยวะ สวยดีสวิงฮักเนี่ย
ไม่มีเลยนะครับ ถ่ายมันเห็นคนที่บ้า
เห็นอยู่
นี่ว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้มานานนะครับ ไม่รู้ว่ามีไม่มี
ประกาศช่วงนี้หายากอยู่ดิ
มีแต่ลูกมันนะ มีปะวะ ไม่มีถุงใส่เลย เอาลงมาถ่ายเพียด นี่นะครับ นี่คือประกัดตัวเมีย นี่ครับ
เออ
ตัวผู้เรายังไม่เห็นเลย มีถุงไหม
ถุงในขวดเบียร์นี่
อืมแกเลย ถ่ายมันเดือดนะ
ยังยังเจ็บบ่คือว่าหมากนี่
ได้แต่ตัวเมียครับ ถ่ายถ่ายมันเลยลุกขึ้นมามันตีเลยวะ
ลูกแพ้ได้ยังนี่
สงสัยตรงนี้จะมีตัวใหญ่นะครับ โอ้โหครับ โคตรพ่อโคตรแม่ครับตัวนี้ ท่านผู้ชม ไหนนะครับเห็นอยู่เมื่อกี้ดิ้นดิ้นอยู่เลย
สั่นมือดีๆ
ตัวใหญ่มากเลยครับเห็นเมื่อกี้นี่ครับ นี่ตัวผู้ครับ กัดป่าอีสานเขียวปิดเลยหางพวงด้วยอุ้ย
หาเบิ่งอีก ประมาณ
ลูกมันครับตัวนี้
ลูกก็สิเอาอีก
เอาครับ เพราะกรุงเทพหายาก แพงมากครับตัวละร้อยครับ
เด้เด้เด้
โอ้โหนี่ครับ นี่ตัวเล็กครับ นี่ครับตัวผู้ อ๋อ
อีหยะถึกหน้า
ทีนี้คุ้มอยู่ครับตรงนี้
คุ้ม
ตักทีเดียวสามตัว อันนี้ประมาณ
ประมาท
ดูง่ายๆครับแตกต่างกัน ผมไซส์จริงจะไม่มีนะครับ กุ้งเต้น ว้ายทีนี้เดี๋ยวแหลกครับทีนี้ ไม่ได้เลย ปิดไปปิดไป